สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ตรงกับวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนราศีตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาผมได้ได้เอาลูกกบ ผมได้เอากบพ่อแม่พันธุ์นะครับลงมาเพาะนะครับ เนี่ยมันลงมาลงบ่อนี้นะครับ บ่อแรกเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า วันที่ยี่สิบเก้าก็เอาพ่อแม่พันธุ์ออกใช่ไหมนะครับ เอาพอเอาพ่อแม่พันธุ์ออกวันที่ยี่สิบเก้าก็ตอนเย็นออกมา ลูกกบ ลูกวัดไอ้ไข่ก็เริ่มจะแตกนะครับแตกเป็นเหมือนกับลูกนกเนี่ยครับ ในวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทีนี้ ในช่วงนั้นนะครับมันจะเป็น กำลังพอดีพอดีนะครับกำลังจะเป็นลูกนกพอดีแล้วก็เกิดมีความผิดพลาด ขึ้นมานะครับ จะผิดพลาดยังไงนั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านไปดูใกล้ๆนะครับ เชิญครับ อันนี้อันนี้คือไข่นะครับ ไข่ที่ พ่อแม่กบเขา ผลิตให้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนเช้าก็ออกมาเป็นไข่ แต่ประมาณนี้นะครับถ้าหากเขาแตกมาเป็นไข่เป็นลูกออดได้ได้เยอะเยอะมากนะครับ ประมาณนี้เต็มบ่อเลยนะครับถ้าหาก เขาแตกออกมาแต่วันนั้นในในตอนเย็นวันที่ยี่สิบเก้านั้น เกิดฝนตกมาตอนเย็นนะครับตกไม่ไม่หนักนะครับตกพอรินๆนะครับ ซึ่งขณะนั้นไข่เขากำลังเป็นลูกนกนกพอดีนะครับ มาลูกนก ทำให้ เมื่อฝนตกก็เลยเกิด ไข่มันเสียหายเลยนะครับทั้งหมดบ่อเลยนะครับนี่ ทำให้ไข่ ไม่ฟักออกมาสักตัวเลยฟักอยู่ เป็นตัวอยู่นะครับบางตัวก็เป็นอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ฟักสักตัวนะครับฟักอยู่นะครับแต่ก็ตาย นะครับน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้คือความความผิดพลาดของผมเองนะครับ มี เอฟ ซี บางบางท่านนะครับ ทางเชียงยืนนะครับบอกมาว่าให้ใช้ ผ้าใบมาคลุมไม่ให้ฝนตก ไม่ให้ถูกน้ำฝนนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูงวดนี้นะครับ ว่าจะใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ ผมจะลองดูเหมือนกับ เอฟ ซี แนะนำมานะครับ หากว่า เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดนะครับพอมีวิธีป้องกัน บ้างนะครับ ถ้าใครทราบรู้จักวิธีป้องกันนะครับ ไม่ ป้องกันไม่ให้ไข่เสียหายเวลาเกิดฝนตกนะครับ ช่วยแจ้งมาเป็นวิทยาทานด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับนี่ นี่ครับ เสียหายหมดเลยนะครับ นี่ น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้นะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ นี่ผมก็มีวิธีแก้ไขวันนี้ก็คือ ผมจะปล่อยน้ำออก แล้วก็ลงใหม่นะครับ ลงชุดใหม่ จะลงพร้อมกันทั้งสองบ่อนะครับ ซึ่งบ่อที่สองไปดูบ่อที่สองครับ อันนี้บ่อสองนะครับเดี๋ยวผม เอาออกแล้ว เอาลูกอ๊อดออกแล้วนะครับ ลูกอ๊อด สมบูรณ์ดีเอาลงใน เอาลงไว้ในบ่อน้ำแล้วครับลงในบ่อ โน่นครับไกลนู่นไกลอยู่บ่อเดียวนู่น นะครับ เห็นไหมครับบ่อไกลสุดล่าสุดนะครับ ไว้โน้นแล้วนะครับ ลูกอ๊อด แข็งแรงดีนะครับเดี๋ยวว่างๆจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดู นะครับ วันนี้จะมาลงพร้อมกันสอง สองชุดนะครับ ชุดละยี่สิบคู่นะครับ นี่ วันนี้พร้อมแล้วแห้งแล้ว บ่อนี้คือบ่อที่หนึ่งผมก็จะปล่อยน้ำออกแล้วก็จัดการทำความสะอาด ปล่อยให้เขาแห้งเองนะปล่อยปล่อยตากแดดไว้นะครับสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ปล่อยน้ำลง แล้วก็น่าจะใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า บ่อพลาสติกนี่ ทำความสะอาดง่าย ฆ่าเชื้อโรคก็ง่ายครับเพียงแต่เอาถูกแดดมันก็ร้อนมาก เชื้อโรคก็ตายหมดเลยนะครับไม่มีเชื้อโรคนะครับ เป็น กระชังบกนี่ง่ายต่อการรักษาความสะอาดนะครับ การเพาะนี่ใช้กระชังบกนี่ ง่ายสุดนะครับ รอดูตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้นะครับว่าทำยังไง ไม่ให้ลูก ไม่ให้ไข่มันเสียนะครับหลังจากที่ วันแรกนะครับวันแรกที่ออกไข่มาแล้วก็ถูกฝนนะครับวิธีป้องกันทำยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ